จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณไม่ใช้เงินคืนแอปเงินกู้ผิดกฎหมาย ภายในระยะเวลา 7 วัน แอปเงินกู้ผิดกฎหมายเนี่ยดอกเบี้ยมันโหดมากนะครับ กู้ 3,000 บาทได้เงินจริง 1,800 หากค่าธรรมเนียม 1,200 แต่เวลาใช้คืนให้ใช้คืนเต็มจำนวน 3,000 บาท สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นทันที ถ้าใน 7 วันคุณไม่อาจจะชำระเงินให้พวกมันได้ อย่างที่ 1 มันจะโทรจิก โทรตาม โทรสารพัดเลยที่เบอร์โทรของคุณ และมันจะโทรจิก โทรตาม ยังบัญชีรายชื่อที่คุณ memory เบอร์คนสำคัญที่คุณรู้จักที่อยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาทำให้หลายคนรู้สึกว่าทำให้คนรู้จักเราเดือดร้อน กลัวเจ็บ กลัวอาย กลัวสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น จึงต้องรีบหาเงินคืนใช้ให้มัน อย่างที่สองถ้าเกิดว่ามันทำวิธีการโทรข่มขู่คุกคามแล้วยังไม่ได้ผล ตอนคุณกู้เงิน มันมีรูปของคุณ